สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ PaNoi นะคะ ช่อง colourmelon by PaNoi วันนี้ป้าจะมาสอนชงโกโก้เย็นนะคะ สูตรเข้มข้นลูกค้าติดใจค่ะ เริ่มด้วยผงโกโก้ 3 ช้อนชาพูนนะคะ โกโก้นี่เราใช้ของทิวลิปค่ะ สีเข้มเนาะ โกโก้ตัวนี้หาซื้อง่ายนะคะ ตามท้องตลาดทั่วไปเลยค่ะ หรือว่าจะเป็นที่แมคโครก็มีนะคะ เราเริ่มใส่ผงโกโก้ที่ 3 ช้อนชาพูนๆนะคะ ต่อมาตามด้วยน้ำร้อนนะคะ ใช้ 150 ml ค่ะ เพื่อนๆชงให้ตัวโกโก้เขาละลายก่อนนะคะ เขาจะละลายช้านิดนึงค่ะ แล้วค่อยใส่ครีมเทียมกับน้ำตาลนะคะ ตามด้วยครีมเทียมนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ นมข้นหวานค่ะ 30 ml นมข้นจืด 30 ml ค่ะ เท่ากันนะคะ 2 ตัว เหมือนเดิมค่ะ ใช้ตัวตีฟองนมนะคะ ตีตีตีให้ฟองเขาขึ้นนะคะ เพิ่มความกลมกล่อมค่ะ โกโก้แก้วนี้เป็นแก้ว 22 ออนซ์นะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับโกโก้เย็นของเราในวันนี้ ชงไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หากเพื่อนๆท่านใดยังจำไม่ได้นะคะ จดไว้นะคะสูตร เวลาชงขายเนี่ย มันจะงงเนาะเพราะว่าเราเริ่มมีหลายเมนูแล้วนะคะ สำหรับวันนี้โกโก้เย็นของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ โกโก้เย็นรสเข้มข้น หวานมัน อร่อยลูกค้าติดใจค่ะ หากเพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยนะคะ เกี่ยวกับสูตรหรือว่า วิธีการชงนะคะ ก็สอบถามมาทางคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ป้าหน่อยยินดีตอบให้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ